ก็สวัสดีชมท่านด้วยครับอยู่ผมเดบอยก็อยู่กับเกม Short Ride ผมปั่นจักรยานสั้น มั้ง <laughs> ก็วันนี้ต่อสารต่อจาก part ที่แล้วเลย เดี๋ยวกัน เดี๋ยวเหมือนลืมอะไรสักอย่าง เน็ตครับ แหมเกือบลืมไปแล้วเกือบได้ดูโฆษณาแล้ว โอเคก็รอสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน น่าจะพอน่าจะสมควรเวลาเล่นแล้ว โอเคอยู่ในด่าน8แล้วผมด่านลูกตา ลูกตา ว้าว ลูกตาเดี๋ยว อุ้ยเกือบตัว ทิ่มแขนนะผม โอเค ออกทางดาก <laughs> เอาอีกแล้วโอเค ก็ เดี๋ยว โอ้ย <laughs> คอขาดเลยแค่ลงน้ำแดง เฟนต้า เฮ้ย ไม่ตายด้วย <laughs> ไม่ตายด้วยโอเค ไม่เป็นไร เอาอีกแล้วโอ้ย มาถึงก็จะเฟลหลายรอบไม่ได้นะเฮ้ย น่าจะเป็นเพราะรถเข็นด้วยแหละแล้วเป็นที่กูควบคุมด้วย โอเค โอ้ย โอ้ยเดินไปแทนได้ไหมโอ้ย <laughs> ร้องโอ้ยอะไรนักหนา อุ้ยเกือบ โอเค ลองไปได้ไหม เดี๋ยวทำไมมันเลื่อนทำไมมันเลื่อนเดี๋ยว โอเคน่าจะต้องเอารถเข็นไป โอเค stop ไม่ stop ฮะ <laughs> อ่าฮะเดี๋ยวเหมือนผมลืมอะไรสักอย่างไม่เป็นไร ช่างมันแล้วกัน รถเข็นจะตกรถเข็นจะตก <coughs> โอเค ไม่อุ๊ยวัตถุไวไฟว้าย ตาย กูต้องข้ามอีกแล้วใช่ไหม ก็ผ่านจุดเมื่อกี้มาได้แล้วพอเลยพี่เลนไปหน่อยนึง ฮะก็ มาอุ๊ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเค ต้องใจเย็นๆฮะต้องอันนี้ต้องลงไปเก็บ โอเคเดินเข้าเส้นชัยได้ปะ เดินเข้าใจได้โอเค เสียงเกมดังไปหน่อยดังมากเลยเกมโอ้โห โอเค อุ๊ย กระโดดฮะ ไม้ขนามือมั้ง <laughs> โอเค อ่าฮะ ฮึบ ชืบ โอเค สไลด์ได้ด้วย ดีๆเซ่เฮ้ย โอเค ทีนี้ก็ <laughs> หลบหน่อยเผื่อมันมาโดนหัว ไปนู่นเลยโอ้โห ไปอย่างนู่นเลยฮะโอเค นี่ไงข้ามสองไอ้นี้ได้ โอเคชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วจะข้ามได้ไหม ได้อยู่นะได้อยู่ โอเค เฮ้ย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 โบโกโบโกจะตก โอเค ฮึบ ชืบ อ่า ง่ายๆฮะ โอเคก็รีบไปกันหน่อยเนาะเพราะว่านี่ครึ่งคลิปแล้ว อู้เดี๋ยวด่านก๊อกน้ำโอ้ <laughs> เป็นอะไรที่เกลียดมาก โอเคเราก็รีบไปกันหน่อยนึงนะ มันมีขวานมีอะไรไหมเนี่ย น่าจะมีแน่นอนเลยนั่นไงว่าละ เร็วๆโอ้ยเกือบโดนโอ้ยตัวจนได้ โอเค ลมมาอีกแล้ว อ่าฮะ โอ้ย ฮึบ ชืบ เดี๋ยว กะจังหวะ <coughs> ได้แล้ว โอเคตรงนี้อะไรเว้ย ไม่ no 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 กูจะไม่ยอม จะไม่ยอม ไม่ยอมอ่ะรอบนี้เอาจริงนะแต่จริงเอาจริง รอบนี้เอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วนะ เอาจริงแล้วนะจริงจริงจังๆแล้วนะ โอเค เมื่อกี้โดนเลยโอ้โหรีบไปไหนอ่ะมันรีบไปหน่อย โอเค เยอะ กระโดด กระโดด ดูสิอันนี้ ไปทางนี้ทำไม โอเค อ่าฮะ เสียงด้วยอะไรวะนะ ไม่นะตรงนี้น่าจะมีเรื่องแน่นอนเลย เย้ยหลบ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 นี่ นี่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 เป็นไง โอเคต้องหลบอีก เย้ย เข้าเส้นชัยแล้วโอเค ก็ไม่มีฮีโร่ให้ปลดล็อกนะเพราะว่าเวอร์ชัน มันไม่เหมือนกับเดินธรรมดาไงไอ้ภาคช็อตภาคชีวิตมันสั้นอะ <coughs> แต่ว่าเล่นภาคนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกันโอ้ยเฮียแล้ว <coughs> โอ้โห โอ้โห โอ้โหความตายกำลังอยู่ข้างหลังเชี่ย โอ้ยจะตื่นเต้น <laughs> แม่ยังไม่มาใช่ไหมโอเค อ่ะยังโอ้ย อ่ะ <laughs> อะไรวะ no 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 จ้า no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  no อย่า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 ทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ โอเคอะไรอะไรมีอะไรโอ้ย หัวขึ้นไปบนนั้นเลย โอ้โห นี่มันด่านแห่งความงานนี่มันด่านแห่งความนี่มันงานแห่งความชิบหายเลยว่ะโอเค เย้ย เย้ยเย้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเข้าหลังแบบนี้ไม่ชอบอย่าไม่เอาอย่าไม่เอาโอ้ย ไอหัวตัว <laughs> ต่อเต่านะไม่ใช่คอ โอเค ต้องกดเบ็ดหนึ่งหนึ่งแล้วคันตู่เดียวโอ้ยคันขาสิ คือ อันนี้ต้องยกล้อนะต้องยกเนาะ ชาตินี้มันจะผ่านไหม โอเคก็ผ่านแล้วโอ้โหใช้เวลาหลายรอบไปเกินนะมั้งโอเค มาต่อไป อ่าฮะ เป็นด่านแบบ อะไร ขวานเหรอ โอเค <laughs> หืมอืมหืม โอเคผ่านไปแบบอุ้ยเกือบโดนเกือบโดน งานงั้นเล่นด่านนี้ตาสุดท้ายแล้วกัน โอเคท่องถอยก่อนมั้ง นะ วิระเบิดข้ามไปสิ โอเค อ่าฮะอ่าฮะ มีตุ๊กตาด้วยน่ารักจังเลย โอเค เย้ยอ่ะ โอ้ยไม่เป็นไรพอแค่นี้ก่อนไป